โอเคครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมท่านผู้ชมโอเค เข้าสู่เกม Sniper Warrior Contracts Sniper Ghost Warrior Contracts โอเค ก็ EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะครับ ก็หลังจากที่ผมไปดูในนี้มานะครับ มันน่าจะเป็นการเก็บตัวอย่างอะไรวะ <laughs> ตัวอย่างยานะ ซึ่งผมอาจจะเห็นแล้ว แต่ผมแค่เดินผ่าน ก็เรามาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะ จะได้ไม่คับแคลงใจ เราก็มาทางไหนก็จะไปทางนั้นนั่นแหละ โอเค ก็เหมือนยัง alert อยู่นะครับเนี่ย ก็ผมก็อัดต่อจาก EP 3 เนี่ยนะ ใจมันร้อนรนนะ อยากเล่นเหลือเกิน โอเค มาเดี๋ยวกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ที่ที่เราคุ้นเคย ปีนไม่ได้ เราเข้าทางนี้แล้วกัน Enemy หายไปไหนหมด โดดเรายิงทิ้งไปหมดแล้วมั้งนี่ โอเค ไปครับ เข้าทางนี้ แล้วก็หาตัวอย่างยา ตัวอย่างยาที่คาดว่าน่าจะเป็นอันไหนเอ่ย อันไหนเอ่ย อันไหนเอ่ย หาตัวอย่างยาไม่เจอ มันมาร์กอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมเช็คก่อน เราเดินไปแป๊บนึง แถวนี้เหรอ ไหนวะ แล้วเราก็อยู่ตรงนี้แล้วนี่วะ เอาละทุกคน อันนี้เหรอ โอเค ไม่ใช่ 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 <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน หาย มันอยู่ไหนอ่ะ นี่ก็เปิดไม่ได้ ไอ มันอยู่ไหนนี่ เขาบอกว่าต้องหาอะไรวะเนี่ย Steal Sample of Virus Steal Sample Sample ไม่ใช่ Simple Simple Sample หรือว่ามันต้องฆ่าแล้วก็หา เดี๋ยวผมลองดูแล้วกัน มันไม่มีให้ มาออกมา อยู่ไหนกันหมด อ๋อนี่ไง ปิ้ว ปิ้ว โอ้โหสมองหลุด นี่ไง <laughs> เด้งเลย มันนั้นที่มันบอกว่าอยู่บ้านนี้แต่ว่ามันไม่มีเลยคืออะไร ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก เราจะเดินรอบบ้านไม่กี่ครั้งมันก็ไม่มีให้เรา หรือว่ามัน ซ่อนมันเอาไว้ซ่อนเฉยๆอ่ะ โอ้ย มันได้ผลด้วยเหรอวะ นี่เหรอ Inventory full เนี่ยเหรอ ขอรูดก่อน เออ มันอยู่ไหน ในการเลิศจังเลย โอ้ยโอ้ย ไม่เจอทุกคน แล้วผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ยโอ้ย ยิงรัว ยิงรัวเชียว นิ่งเลย โอเค โอเคเราเข้าทางเดิม ขึ้นไปเจอเลยปะเนี่ย โอเคน่าจะเนียนอยู่ เอาไปไม่ได้ใช่ โอ้ย โอเคข้างหน้าเราเนี่ยแหละ เข้าเข้าเข้า ต้องพังแผงวงจรก่อนไหม โอเคเราเดินอ้อมครบหนึ่งรอบแล้ว เปิด ซ่อนแบบ มันจะมีใครมาไหมนี่ มันเป็นภารกิจที่ยากเย็นเหลือเกิน รอต่อมัน โอเคผมว่ามันไม่น่าจะมีใครมาละ อะไรวะ ก็พังนี่ก่อน พังไปแล้ว ผมเริ่มสับสนกับตัวเองละ ว่าผมควรพอแค่นี้ดีไหม ทำให้มัน alert เลยก็ได้ ถ้ารอบนี้ไม่ได้แล้วผมก็ไม่ไหวแล้วผมก็ไม่อยากเล่นละ เดี๋ยวจะได้ ไป แอบเล่นนอกรอบแล้วก็เก็บ quest โอเคโดน ออกมาสิ โอ้ย
Surround them!
นี่ไงล่ะ เออ ทำไงล่ะทีนี้ ใครมันเก็บตัวอย่างวาไว้เนี่ย เอา
I have the samples.
อะไรวะ
Careful, Seeker. The vials are fragile.
หาตั้งนาน
You should avoid combat. Just get to the extraction point.
โอ้ แล้วเราก็หาตั้งนานเนี่ย มันก็ไม่หาให้เจอ พอจะเจอมันก็เจอง่ายๆอะ โอ้ เหนื่อย เออคือ ไปไหนต่อละทีนี้ นี่แล้วกัน fast travel fast travel ทางนี้ก็ไกลสุด mark ยังไงเอ่ย มันเดินตามทางมาก็ได้ โอเคครับเดินไป อืม เหนื่อยในที่สุดก็ผ่านสักที คิดว่าเราน่าจะได้ไปด่านใหม่ละ ตรงนี้เหรอ ทำไงล่ะ ขับรถ ตุกตุกแท็กเตอร์ มัน fast travel ยังไงวะเนี่ย นี่เหรอ อะไรวะ เริ่มงงละ Fast travel is unlock the rings เอ๊ะ X Tag คืออะไรวะ งงไปหมด อ๋อ ต้องไปตรงนี้มั้ง ปึ๊บ โอเค รอดอยู่ ไม่มันไม่กระโดดให้วะน่ะ อย่างกับฟาคลาย โอ้ย มันอะไรขนาดนั้น ต้องมานั่งม้วนเสือเลย ชื่อ อะไรวะ แค่นี้ปีนไม่ได้ ถามจริง โอ้ โอ้ อะไรมันจะขนาดนั้น สภาพ เออ ไปครับ ปีนยาวๆ เออ โอเค นี่ไป เมนูได้แล้วใช่ไหม เราเปลี่ยนด่านได้แล้วใช่ไหม บอกเราที เออ เปลี่ยนได้แล้วทุกคน เดี๋ยวผมขอลองเช็คด่านใหม่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแค่เข้าไปดูนะ ยังไม่เล่นหรอก เล่นไม่ไหวละ Standard Game นี่นั่น เปลี่ยนไปใช้ Marksman นะ ดูเหมือนผมเล่น sniper เก่งเกินไปไม่ได้ละ ต้องเล่นอ่อนกว่านี้
Greetings, Seeker. Your contract is Igor Sekov.
โอ้
He is CEO of Sekoil, Siberia's largest oil exploration and production company.
โอเคครับ
Igor's father established the
ไหนดูซิ map ใหม่ขนาดไหนกันเชียว Cold Harbor โอ้ว้าว น่าสนใจยิ่งนัก มาเรามาเปิดพิธีสังหารคน สังหารคนหนึ่งคน คนแรกที่จะได้เป็นผู้เข้าชิง ใครกัน ผมเจอใครผมก็ตีคนนั้น Headshot โอเคครับ Enjoy ครับ สำหรับ EP 4 เจอกัน บ๊ายบาย เอะ